นักศึกษาแพทย์ฝึกงานจีนหัวใจวาย ระหว่างบริจาคอสุจิ การสอบสวนคดีนายฉางกังนักศึกษาแพทย์ชาวจีนวัย ยี่สิบสาม ปี เสียชีวิตเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด พบว่าเขาอาจเสียชีวิตจากการช่วยตัวเองเพื่อผลิตอสุจิระหว่างการบริจาคอสุจิให้แก่ธนาคารอสุจิ ที่มหาวิทยาลัยวูอัน ก่อนหน้านั้น นายชาง ถูกพบอยู่ในสภาพไร้สติแน่นิ่งในตู้ผลิตอสุจิ เพื่อบริจาคสเปิร์มให้แก่ธนาคารอสุจิ โดยเจ้าหน้าที่เกิดความสงสัยและวิตกต่อตัวเขาหลังพบว่านายฉาง ได้หายเข้าไปในตู้ดังกล่าวกว่าสองชั่วโมงโดยไม่ได้ออกมา และเจ้าหน้าที่ได้พยายามปฐมพยาบาลและฟื้นอาการของหนุ่มรายนี้ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ โดยก่อนหน้านี้นักศึกษาแพทย์จีนรายนี้ได้บริจาคอสุจิเป็นรอบที่สี่ภายในสัปดาห์เดียวโดยใช้หนังสือโป๊ เป็นเครื่องกระตุ้นทางเพศเพื่อให้ตัวเองหลั่งอสุจิสำหรับการบริจาค ทั้งนี้เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยจากครอบครัวของเขาที่ได้ยื่นฟ้องธนาคาร รับบริจาคอสุจินี้ว่า มีส่วนรับผิดชอบทำให้ลูกของเขาเสียชีวิต โดยครอบครัวได้ร้องขอเงินชดเชยเป็นเงินจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์หรือราว หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท แต่ศาลได้ปฏิเสธการร้องขอเงินชดเชยดังกล่าวเนื่องจากเห็นว่า ธนาคารรับบริจาคอสุจิไม่สมควรรับผิดชอบต่อคดีนี้ เนื่องจาก นายฉางได้เป็นผู้เสนอตัว ที่จะบริจาคอสุจิเองซึ่งเขาอยู่ในภาวะ บรรลุนิติภาวะที่จะตัดสินใจได้เอง ฉีดฟิลเลอร์ถอยไปฉีดโบท็อกถอยไปร้อยไหมถอยไปศัลยกรรมถอยไปมาสวยด้วยเครื่องสำอางนาตาลีน่าเป็นเวชสำอางดูอาจารย์ลีน่านี่ห้าสิบห้าแล้วยังสวยเป็นนางงามอยากสวยเหมือนนางงามมาใช้นาตาลีน่าครีมหน้าเด้งนาตาลีน่าหลอดละสามร้อยบาทไม่ต้องไปใช้หลอดหนึ่งเป็นหมื่นไม่ต้องไปใช้ตลับหนึ่งเป็นหมื่นหรือว่าเป็นร้อยไหมเหลาหน้าฉีดฟิลเลอร์หรือว่าฉีดโบท็อกทำศัลยกรรมไม่ต้องสวยด้วยเวชสำอางนาตาลีน่าครีมฝ้าสามร้อยบาทสบู่ฝ้าเจ็ดสิบบาทครีมหน้าเด้งสามร้อยบาทเจลบำรุงรอบดวงตาห้าร้อยบาทครีมทารักแร้สองร้อยบาทครีมนมเด้ง ห้าร้อยบาทก็สวยได้ทำให้คุณสวยดุจนางงามอย่างดิฉันนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมสนใจก็โทรมาสั่งได้สำอางลีน่าจังนาตาลีน่าไฮโซลีน่าโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งหรือโอนเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทยบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่นท่านซื้อ หนึ่งหมื่น บาทอาจารย์ลดให้เหลือ ห้าพัน บาทเลือกทั้งหมดละ หนึ่งหมื่น บาทค่าจัดส่ง สองร้อย บาท ห้าพันสองร้อย แล้วหลังจากที่ท่านเปิดบิลครั้งแรก หนึ่งหมื่น จ่าย ห้าพัน แล้วเนี่ยได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อไปท่านซื้อชิ้นเดียวก็ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต